สวัสดีครับทุกคน ผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับวันนี้ดีใจมากเลยที่ได้มีโอกาสได้เห็นได้ทราบว่าหลายคนเนี่ยตั้งใจมามาก ๆ เลยครับ กับงาน Thailand Game Show Big Festival โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้เลย นี่คือ ที จี เอส Charity อ่าเราจะมาทำเรื่องดี ๆ ด้วยกัน เราจะประมูลและเอาเงินทั้งหมดจากการประมูลไปช่วยเหลือเด็กนะครับ หลายท่านทราบและเด็กที่เป็นโรคหัวใจที่ขาดโอกาสในการรักษา ตอนนี้นะครับอยากจะบอกว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยที่พี่หนุ่ยได้ร่วมกับทาง Online Station และ True จัดกิจกรรมนี้นะครับ เราช่วยเด็กไปได้แล้วตั้ง สิบสี่ คนอ่าฉะนั้นในปีต่อๆไปเราต้องได้มากกว่า ฉะนั้นครั้งนี้ศิลปินดาราตบเท้ากันมา เอา gadget เอา gaming gear สุดรักของส่วนตัวเนี่ยเอามาประมูลกันเลย นี่ที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ เป็นของใหม่ด้วยนะครับ นี่คือ ASUS Strix อ่าหลายท่านทราบดีว่าแบรนด์ Strix เนี่ยเป็นซีรีส์ของ gaming graphic card ของทาง ASUS เขานะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่สเปคแรง รองรับ วี อาร์ เรียบร้อย วี อาร์ Ready นะ เอาไปใส่พวกแว่น Virtual Reality ยี่ห้อดัง ๆ ที่กินสเปคเหลือหลายเนี่ยสามารถที่จะรองรับได้นะครับ อันนี้เป็นรุ่น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์อ่าทราบกันดีอยู่แล้วว่า NVIDIA ก็ทำการ์ดจอได้ค่อนข้างดี ฉะนั้นชิปเซตนี้นะครับ ปลั๊กลงมากับ ASUS Strix อ่าก็ให้ประสิทธิภาพการทำงานที่สุดยอดมาก ๆ เอาละสรรพคุณผมเชื่อว่าทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วล่ะว่า ASUS แรงขนาดไหน และชิปเซตตัวนี้ที่ NVIDIA จัดมาดีเพียงไร ผมอยากจะให้ประมูลกันเยอะ ๆ หน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างแพงและที่ผมได้มาเนี่ยยังไม่เคยแกะใช้มาก่อนเลย เป็นของใหม่ที่ยังไม่ได้แกะกล่องนะครับ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ช่วยประมูลกันเยอะๆนะครับ จะได้ช่วยเด็กๆของเราในมูลนิธิเด็กโรคหัวใจไงล่ะครับ